สวัสดีผมอีกแล้ว Top Auto Shop แปดริ้วรถแต่งซิ่งแต่พี่ต้อง Top Auto Shop แปดริ้ววันนี้ผมพามาชม Toyota vios ปี 2012 เครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่เคยแก๊สสีเดิมเป็นสีขาวกลับสีเป็นสี ม่วงมุกทอง ตรงเล่มรถมีริ้วมีรอยเห็นไหมผมขายตามสภาพเป็นราคาตัดใครพร้อมจบปี 12 คันนี้ 109,000 คันนี้ 12 นิ้วลงพื้นแอม3ตัวแบต2ใบนะ เครื่องเสียงลั่นๆไฟเฟยติดครบเลยใครพร้อมจบจิ้มปุ่มบริการซ้ายมือด้านล่างลงไลน์เดี๋ยวผมตอบให้เป็นสีม่วงมุกล้อแม็ก CE 28 จัดให้เรียบร้อยทรงดีทรงสวย Defi ครบจอ Android ใส่ให้ใหม่คอพับได้เป็นไง สวยๆกริบกริบ เป็นไง ใครพร้อมจบนะทักหาเลยคันนี้ไมเลจอยู่ 301,000นะแผงประตูสวยๆเลยไฟเฟยติดครบนะเครื่องเสียงลั่นๆจ้ะ ม่วงมุกทอง ตัดดำโปรไทเบิร์กทรงดีทรงสวยราคา 109,000 บาทปี 12 ออโต้เป็นไงไมเลจอยู่ 301,000นะ คอพับได้ เป็นไง ใครพร้อมจบทักผมไปเลยมีค้ำสายฟ้าด้านหลังนะภายในดำแดงสวยๆเครื่องเดิมเกียร์เดิมจ้ะไปดูห้องเครื่องกัน เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะไม่เคยแก๊สจากปี 12 ไมเลจ 301,000 ออโต้แบต2ใบ เครื่องเดิมเกียร์เดิมเบ้าโช้คเดิมคานหน้าเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมใครพร้อมจบทักผมได้เลยนะวันนี้ไปก่อนนะ Top Auto Shop แปดริ้วขอบคุณครับ